สุขสบายดีท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศ ตอนเช้าๆ วันพุธฝนตกเนาะ พายุเข้า แหละพี่น้อง ฝนตกตอนเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศดี ฝนตกห่ำข้าว อยู่นาพี่น้อง อยู่นา ฝนตกนะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวลูกชาวนาคือเก่าพี่น้อง ฝนตกห่ำข้าว สบายดีที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาเบิ่งมาชมเบิดสุผู้สุคน เบิ่งท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกกะบ่แรงปานใด แต่ว่าฝนตกแบบรินนั่นแหละพี่น้อง มีลมหนาว ฝนตกรินพัดลมนำก็สิหนาวๆพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมกับช่อง สาวลาวลูกชาวนา ที่เบิ่งที่ชมที่ติดตามมาตลอด ຝົນຕົກกะดีเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าว ฝนตกฮำข้าว สาวลาวลูกชาวนาบ่มีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง มีแต่ภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องตอนเช้าๆ ฝนตกยามเช้าเนาะพี่น้อง ให้น้องอาเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่กดไลค์กดแชร์สาวลาวลูกชาวนามาตลอด ขอขอบมกขอบใจ บ่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ลาว ฝั่งลาวพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลค์กดแชร์ให้สาวลาวลูกชาวนาก็มาตลอด มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆพี่น้อง ความบรรยากาศเย็นดี ฝนตกพี่น้อง ทั้งรินทั้งลมสิหนาวๆบรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้ พายุเข้าลาวอีกแล้วแหละพี่น้อง สาวลาวลูกชาวนาจะได้ขอจบส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม เอื้อยอ้าย ป้าลุงอาอา ไม่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ที่มาติดตาม กดไลค์กดแชร์ฝากฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน จะได้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม สาวลาวลูกชาวนาขอจบส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้ออ้ายป้าลุงอาอา